ฮัลโหลก็กล่าวสวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วย วันนี้มาแปลกหน่อยอยู่หน้าล็อบบี้ตัวเกม ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวทัฟฟี่ปีศาจกันแต่ก่อนอื่นทัฟฟี่ปีศาจหายหัวไปไหนวะ เดี๋ยวขอเวลาไปหาแป๊บ มันอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่ตรงนี้ มา ทุกคนตัดเข้าช่วงสาระ no skill หนึ่งของทัฟฟี่ปีศาจสามารถยกสิ่งของเหี้ยอะไรก็ได้ ยกพวกเจียโกงเจียการยกพวกจาดผลไม้หรือยกพวกเหี้ยอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ ยกเว้นพวกถาดยกเว้นพวกระเบิดเวลาแล้วก็อันนั้นหมายถึงกับระเบิดนะคะ มันไม่สามารถยกได้ ก็เท่านี้เลยค่ะ ไปค่ะ ไปถึงเวล2กันเลย ไปเลย let's go เมื่อเรากดอัพ skill นี้ให้เป็นเวล2เราสามารถถือของได้2ชิ้น แล้วแถมระยะเวลาการถือของนานขึ้น โอเค เท่านี้แหละไปเวล3กัน ถ้าเราอัพ skill 1ถึงเวล3เราสามารถถือของได้3ชิ้น แล้วก็แถมถือของได้นานจิบหาย ซึ่ง skill นี้ก็มีประมาณนี้ ส่วน skill นี้ก็มีความลับอย่างหนึ่งที่ทุกคนอาจจะไม่ทันสังเกต ถ้าเราอัพ skill นี้ถึงเวล3มันจะ cooldown ลดลงอย่างมาก นี่ cooldown 5วิปกติ cooldown 10ถ้ากูจำไม่ผิด โอเค ไปดู skill ต่อไปกันเลยดีกว่า let's go skill ติดตัวเมื่อเรากดอัพ skill ติดตัวเราจะทำการใส่รองเท้า
คริสเตียน ลาบูตอง
เมื่อเราใส่รองเท้าคริสเตียนลาบูตองนี่เราจะทำการกระโดดสูงขึ้น เดินไวขึ้นเท่านั้นแหละค่ะ ไป skill ต่อไป skill ติดตัวไม่ได้แต่กูอยากตัดไป skill ต่อไป let's go เมื่อเราอัพ skill ติดตัวเป็นเวล2เราจะทำการ heal เลือดตัวเอง แต่เดี๋ยวนี้ล้มรอแป๊บนึงนะ รอแป๊บ เนี่ยฟื้นขึ้นมาแล้วนี่ skill ติดตัวมันจะทำการ heal เลือดของเรานิดนึงไปถึงเด้งๆทีละนิดทีละนิดทีละนิด โอเค ไป skill ติดตัวเวลต่อไปกันเลย let's go skill ติดตัวเวล3เมื่อเราได้เต็มคาราเต็ม skill ติดตัวเวล3แบบเต็มคาราเบลนี่ เราจะทำการ heal เลือดตัวเองเหมือนเดิมเลือดเต็มก็คือเราจะมี buff ตาแดง แล้วกูโดนระเบิดไปแล้วไหมของใครหารู้กูเล่นน้ำบอท <laughs> เมื่อเรากดใช้ skill นี้จะทำการก๊อปปี้แยกร่างสิ่งของ แล้วก็สามารถหยิบไปปาตามปกติได้ โอเคทุกคนขอข้ามมาเวล3แล้วกันเพราะเวล2มันแค่ลด cooldown โอเคเวล3มันจะทำการก๊อปได้2ชิ้นหมายถึงมีของ2ชิ้นวางอยู่ มันจะทำการจะก๊อป2ชิ้น ไม่เชื่อดู ดูก่อน นี่ไงก๊อป2ชิ้น แล้วก็แบกได้ด้วย แต่อัพ skill แบกได้แค่อันเดียว <laughs> ไปทุกคนเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่า let's go
โอเคตอนนี้ทุกคนอยู่ในเกมนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทัฟฟี่ปีศาจลูกทำไมเสียงแหลมขนาดนี้อ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ก็ฝนบ้าไม่รู้ว่าจะเอาเสียงอะไรใส่ตัวละครอะไรก็เลยมาใส่ทัฟฟี่ปีศาจแทนค่ะเสียงโคตรแบบเลยอีวีน เดี๋ยวอยากได้ลูกอมจักเม็ดหนึ่งอ่ะฝากอีทุกไปซื้อมาให้แล้วอ่ะ
น้องน้องจะรู้ไหมว่าเมื่อกี้ตอนกูเจออีทุนนี่กูตบหน้ามันเพียหนึ่งแล้วลูกอมมันหลุดไปดูท่อระบายน้ำ
เมื่อกี้คุณภาคพู ว่าอะไรหรอคะ
ไม่พูดอะไร ไป เราไปตัดไปตอนที่ไปขนซีดกันเลยดีกว่า let's go
โอเค เราตัดเข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้ว
Tom and Jerry chase.
ซึ่งในเกมของนี้ก็คือปิงก็ปิงเหมือนเดิมนะคะ แต่ปิงเหลือง
On site.
แต่ไม่ต้องคนไม่ต้องห่วง เพราะว่าถ้าเด็กคนภาคเหมือนนี่ปิงแดงทั้งเกมแน่
โอ้
โอ้ยโตเกมไม่เอาหมาสิบาย
เดี๋ยว มึงจะด่าตัวเกมไม่ได้นะ
คนบ้าคะคนบ้าว่าอย่าให้หนูด่าตัวเกม แต่คนบ้าด่าตัวเกมเกือบทุก3 นาทีเลยนะคะ
ก็จริง
แต่ตรงนี้เราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงก่อนไหมคะคนภาค เราต้องทำการคนซีดซิดสกิด เทแรกนี่คนภาคนัดทัฟฟี่มา ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะทำไมทัฟฟี่เพิ่งเห็นคนภาคเดือนนี้อะคะ
อ๋อ ฟุตเทจมาไม่ได้ลิ้นหนูเท่าไรนี่อีหาตายหาตายโหงตลอดเลย ก็ทุกคนไม่ต้องสืบนะคะทำให้คลิปมันลงซา1บวกความขี้เกียจ2บวกของมานั้น ที่ตัวละครแม่งเล่นยากชิบหาย แล้วก็บวกอย่างที่3นะคะ ปิงจบค่ะ ทัฟฟี่ปีศาจมึงลืมไปหรือเปล่าว่ามึงต้องมาส่งของแถวนี้หรือเปล่าวะ
โอ้เกือบลืมไปเลยละค่ะ พัสดุในรอบนี้ก็คือมันหล่นอยู่ตามแถวแมปเนี่ยก็ ขอกินน้ำยาเพื่อสุขภาพจิตของทัฟฟี่ปีศาจอากาศโอเคได้น้ำยาแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่ตอบเซ็ตเลย โอเคขอออกห้องนี้แล้วกันนะคะ ห้องนอน แล้วก็อุ้ย ทัฟเชอรี่โรมิโนไม่หยิบใจกันต่อหน้าทัฟฟี่แล้วทัฟฟี่ไม่ยอมค่ะ ซีดูนี่ฉันจะเซ็ตค่ะ ซีดอย่าได้น้ำแข็งแทน ตอนนี้นะคะแมวกำลังลงมาแล้วค่ะ เราไม่ต้องสนใจแล้วค่ะพัสดุของคุณแมวคาร์บอยค่ะเอาไปก้า หากคิดว่าจะโดนเจอรี่เจอสลัดขโมยพัสดุไปแล้ว แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะทุกคน ตรงนี้เราต้องวิ่งวิ่งเมื่อกี้ใครอาปาแจกกันมาวะ ปาไม่โดนด้วยนะทัฟฟี่นะโอ้โหถามจริงเกมนี้ทัฟฟี่จะได้เซตชีสกับเขาไหมเนี่ย นี่ค่ะแกกดใช้ skill หนึ่งทีไรนี่ก็มีคนมาแย่งตลอดเลย แต่ก่อนอื่นดันชีสก็จะแก้เบื่อไปก่อน แล้วต้องทำการทำไงต่อเลยคะพี่ก็พลาด
ทำอะไรของเราหรอแต่ได้ก็พิมพ์มา
เมื่อกี้ได้ละ10 ล้านซอน โอเค ตอนนี้เราได้ skill โดดสองจังหวะเอาแมวมาหอนเอ้ย
ถูกเย็ดตูด
โอ้โหแมวมันเอากูก่อนคนแรกเลยเหรอ มานั่งเก้าอี้เดิมๆตรงนี้เอ้ยใครก็ได้ช่วยทีขอบคุณค่ะ ไปตรงไหนดีวะอีห่าแมวไม่ตามไปเจ้านี่เลย เมื่อกี้กูเห็นแมวตกใช่ไหม <laughs> ทำไมต่อครับนี่คะรออะไรพาสสี่ก็ได้แค่เวลหนึ่งเพราะว่าลืมอัพโอ้เมื่อกี้กูเห็นแต่เลยตกบ้าน ไม่นะ เมื่อกี้ โดดไปแป๊บเดียวเองที่เจอสลัดโดนวิ่งตูดไปแล้วก่อนอื่นก่อนจะห่วงเจลลี่จะสลัดนี่มา หวังกูตัวกูก่อนเอ้ย แม่งค่ะสภาพมันดูใกล้ตายเต็มที่ โอเค ก็ ดันซีดกันไป ซิดนีย์ฮิวหน่อยฮิว please ฮิว ฮิวก็ thank you จริงๆกูอยากให้มึงฮิวแบบว่าเข็มจิ้มนะ โอเค ตอนนี้กำลังจะไปช่วยเพื่อนเพราะเราไม่รู้มันช่วยเพื่อนภาษาอะไรไม่รู้มันจับเอง โอเคมาแล้วจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเจอกันดีเลยอะเนี่ยอะไรวะเนี่ยมา ช่วยกันดูตัวเกมเก่ง ช่วยกันดีเลยเสยสัตว์
นี่ไงทัฟฟี่ปีศาจทำไมพี่ชอบรอว่าเมื่อเกมมา
ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาขนาดนี้เอามาลงใกล้ๆกันเฉยเลย ดีดีที่มันไม่มาหา โอเค ขอทางคำพูด บ๊ายบาย เนี่ยจะใครสอนให้แกมาคะไม่ใช่ฟังมากไอ้ห่าใช้ skill ไม่เดินใช้ skill ไม่เดินก็ต้องใช้แรงมือตัวเองค่ะ ก็รู้ว่า skill ตัวเองแบกจี้ได้แต่ต้องใช้แรงมือตัวเอง โอเค ตรงนี้มีสิ่งของใช้ skill ก่อน โดดลงมาอีห่าโดดลงมาโดนกับดักที่คนภาคคะทำไมไม่เห็นกับดักแถวนี้แล้วคะ
เออกูไม่เดินมาตรงนี้แล้วกูจะเห็นกันว่าทำไมกับดักเนี่ย
เอ๊ะก็จริง แต่ก่อนอื่นเลยขอดันซีหรือช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนแล้วกัน โอเคเขากำลังโดนมัดเก้าอี้จรวดส่วนกูมีระเบิดไดนาไมต์หย่อนไว้ตรงนี้แล้วก็จะเดินไปตรงนี้เลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโดนของตัวเองได้ไงเอาระเบิดไดนาไมต์มาโดนของตัวเองไปเลย โอเคเหลือจะมีว้าย ว้ายแมวตามเจ้านี่เอากดกิ้งกิ้งติดอีก ช่วยดิคะรออะไร เราไม่มีดามาสั่งหรอคะ โอเค ตอนนี้ไปกันเลยดีกว่า let's go ไปตรงไหนดีวะ ตรงไหนดีนะ ตรงด้านบนละกัน เพราะว่ามันมีซีด เราจะไปเซตซีดดีค่ะกระดักเต็มเลย เซตชีดมาเลยคะรออะไร
โอ้โหตานี้กับดักเต็มจริงนะทัฟฟี่
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะคนภาคเราจะไปเซตซีดด้านล่างกัน เพราะด้านบนหัวยิ่งกว่าสงครามโลกครั้งที่สองอีซิดนีย์โดนจับไปเรียบร้อย และดูสังนี่เพื่อนๆด้านบนน่าจะการทำการช่วยกันอยู่ ช่วงตรงนี้ตอนซียังสบายใจดีกว่า แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอปั๊มของแป๊บ เพราะว่าของในเกมนี้มันมีน้อยมาก ในเส้นจานผลไม้ทัฟฟี่เดินไปครึ่งแบบทัฟฟี่ยังไม่เห็นจานผลไม้เลย ใครเห็นจานผลไม้ก็บอกทีนะคะ เพราะดิฉันจะมาทำการมาก้อมและทำมาหาทำลายทำแปรหามาหาแดกค่ะ
เดี๋ยวทัฟฟี่มึงเป็นคนส่งพัสดุไม่ใช่เหรอ
ก็เหมือนก็การส่งพัสดุไงแล้วแมวไม่ลากแล้วใครลากแมวมาหา ไป ทีไปที่น้ำแข็งโอเค ใครลากแมววะ ลากแมวมาหาดิฉัน โอ้โหไอ Jerry โรบินฮูดนี่ฮะ ลากแมวมาหาเพื่อนเฉย แต่ก่อนอื่นเลยขอ skill up เป็นเวล2แล้วกันให้มันลด cooldown นะคะที่เขียนอธิบาย ก็ตามหาจ่าผลไม้แป๊บ โอเคไม่ต้องตามหาละค่ะ ไม่ค่ะ กำแพงเปิดแล้วกูยังไม่เจอจานผลไม้แล้วกูไม่ได้ใช้ skill กอบเลย โอ้ยเจริญค่ะ ก็ไม่มีจานผลไม้แต่ขออื่นขอยกมาวางไว้ตรงนี้อีกสไปอีหมานี่ โอเค ตรงนั้นเขากำลังเดินระเบิดกันอยู่แล้วเราก็ต้องทำไงต่อดีว่าอีไห่เป็ดมึงหยุด นี่ก๊อปแม่งแล้วก็ยิงจานผลไม้ใส่กำแพงกำแพงจะแตกแล้วครับทุกคนกำแพงจะแตกแล้วกำแพงเหลือเลือดนิดเดียวเหลือเลือดไว้ทำไม โอเคโอเคโดนตำรวจตกตายไปสองคน เขายกของแล้วก็ปาใส่กำแพงนี่ฮัลโหลอะไรโอ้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 กูจะเดินมาตรงนี้ทำไมเนี่ย โอเคทุกคนก็ชนะเป็นแบบ easy ซึ่งตอนนี้ทัฟฟี่พี่ศาสตร์ขอถามอย่างหนึ่งที่เป็นคำถามสั้นๆแต่จับใจความได้ง่ายๆพัสดุจานผลไม้อยู่ไหนวะพัสดุจานผลไม้